สบตากับฉัน บอกฉันที่จะมี
โยสุขีเตียขายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พลัง
ขอให้ดวงวิญญาณ จงมารับผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด
อะไรเนี่ยครับ เกิดอะไรขึ้นครับหมวด
จุน
แม่จ๋า
จุนจุนจุนลูกแม่ จุนเอ็งไปไหนมาแม่ตามหาเอ็งแทบแย่เอ็งทิ้งแม่ไปไหน
หนูไม่ได้ทิ้งแม่ไปไหน หนูอยู่กับแม่ตลอดเวลา
ผลบุญในครั้งนี้ จะนำพาดวงวิญญาณของเจ้าไปสู่สุคติ เจ้าจงเดินตามแสงสว่างนั้นไปเถิด
หนูไม่ไป หนูไม่ไป หนูจะอยู่กับแม่ หนูไม่ไป
ทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง เจ้าเองก็เช่นกัน และตอนนี้มันถึงเวลาที่เจ้าจะต้องไปชดใช้กรรมแล้ว ส่วนแม่ของเจ้า วันหนึ่งเขาก็ต้องจากเจ้าไป และเจ้าก็จะไม่เหลือใคร
แล้วหนูจะได้เจอแม่อีกไหม
รีบไปเถอะ เจ้าอาจจะได้พบกับแม่ของเจ้า ไม่ช้าก็เร็ว ไม่พบนี้ ก็พบหน้า
แม่จ๋า หนูจะต้องไปแล้ว
ไม่ ลูก ลูกจะทิ้งแม่ไปไหนอีกไม่
หนูจะไปรอแม่ ชาติเนี่ยหนูมีกรรม อยู่กับแม่ได้แค่นี้ เกิดชาติหน้าชาติไหน ถ้ามีจริง หนูขอเกิดเป็นลูกแม่อีกนะจ๊ะ
สัญญานะลูก
หนูสัญญา
จูน จูนลูกแม่
หนูจะไปแล้ว หนูรักแม่
แม่รักลูกนะจูน จูน จูนลูกแม่จูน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  จูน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  จูนลูกแม่ จูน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  จุนลูกแม่จุนมาจุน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 
เว้ยบรรลัยเอ้ย
จุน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 ทิ้งแม่ไปไหน
ไปดีนะจุน
อย่าคิดว่าจะได้ไปผุดไปเกิดเลยมึงไอ้จุน เป็นข้าแล้วเว้ย ไอ้จุน